ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวนะฮะตัว realme หก กัน นี่ได้มาทั้งหมด สอง สีนะครับ อาจจะรีวิวช้ากว่าชาวบ้านไปสักหน่อยนึงก็ต้องขออภัยเพื่อนพอดีพี่ใหญ่เพิ่งสั่งเครื่องได้นะ โอ้ยรอทางแบรนด์นี่คือคิวยาวมากๆจริงๆเพื่อนๆนะ ต้องไปซื้อมารีวิวเองเลยนะฮะ realme หก เนี่ยราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะเพื่อนๆนะ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของจอเลยนะฮะ จอตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความ smooth มากเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้นะ สามารถสั่งซื้อกับพี่ใหญ่ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ทาง lazada ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับ เครื่องที่พี่ใหญ่เอามารีวิวนี่คือเครื่องขายจริงเลยนะ เพราะว่าตัวนี้พี่ใหญ่สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ สั่งมาขายเองเลย แล้วก็เอามารีวิวก่อนเพื่อนๆนะ ได้มาทั้งหมด สอง สี สีบลูแล้วก็สีขาวนะครับ นี่คือเครื่องวางขายจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้เราบ้างนะครับ มีฟิล์ม มีเคส มีหูฟังอะไรแถมมาให้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆนะ ถ้าหากพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลย โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล่องกันหน่อยนะ ว่าด้านหลังแจ้งอะไรไว้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยมันจะแจ้งเลยว่าจอเป็นแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ Smooth Display เนาะ แล้วก็จะมี รองรับชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ซี พี ยู เป็น Helio จี เก้าสิบ ที นะฮะ ตัวนี้กล้องเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวนะเพื่อนนะ เป็น Quad Camera นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนี่นะฮะ ก็ถือว่าครอบคลุมทุกระยะเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆ นี่คือเครื่องที่วางขายจริงในบ้านเรานะครับ มาดูซิว่ามันจะแถมอะไรมาให้เราบ้างนะ อ่ะ แกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ปึ๊บนะครับ มาดูกันที่ด้านในกล่องเล็กกันนะฮะ แถมอะไรมาบ้างเอ่ย หมดแล้ว <laughs> ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะเพื่อนเนาะ นี่นะฮะ ภาษาไทยก็มีนะครับ เลือกอ่านภาษาไทยเอาละกัน ในส่วนของเคสเนี่ยก็จะเป็นแบบเคสใสนะเพื่อนนะ จะมีลักษณะที่แบบว่าไม่ได้หนาแล้วก็ไม่ได้บางจนเกินไปนักนะ บางคนนี่ก็อาจจะไม่ได้ชอบเรื่องของความหนานะครับ บางรุ่นเนี่ยมันหนามากเลย ส่วนตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ถ้าใครอยากได้ปลอดภัยมากกว่านี้ก็สามารถซื้อเคสเพิ่มเติมได้ นี่อันนี้แยกออกไปก่อนนะครับ ตัวเครื่องนี่เลยนะครับ สีแรกที่ใหญ่แกะจะเป็นสีขาวนะฮะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะเพื่อนๆนะ มาดูกัน มีอะไรบ้างก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ หัวชาร์จตัวนี้เลยนี่นะฮะ ตัวนี้ก็รองรับตั้งแต่ ห้าโวลต์ สอง เอ นะครับ อ ห้าโวลต์ หก เอ นะฮะ ก็จะเป็น สามสิบ วัตต์นั่นแหละ ตัวนี้สามารถรองรับได้ถึง สามสิบ วัตต์นะครับ อันนี้สาย ยู เอส บี นะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่พอร์ตกันเลยนะครับ นี่นะฮะ พอร์ตตัวนี้เป็น Type C เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทันสมัยแล้วนะสำหรับ realme ทุกวันนี้นะครับ นี่คืออุปกรณ์เพื่อนๆ หูฟังเนี่ยคือไม่มีนะ ถ้าเราต้องการใช้งานเราจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ เรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันหน่อยนะฮะ สีที่พี่ใหญ่ได้มามีสองสีนะ เดี๋ยวแกะอีกสีหนึ่งให้ดูแล้วกัน แต่สีแรกที่เราจะมาดูกันวันนี้จะเป็นสีขาว นี่นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าสวยมากเลยเพื่อนเลยดิ เห็นไหม วิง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  เป็นประกายพุ่งมากๆเลย ด้านหลังนี่แบบมันให้ความรู้สึกเหมือนกับไข่มุกอ่ะเพื่อนเคยเห็นไข่มุกไหม นี่นะครับ นี่คือสีขาวนะเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาลองแกะอีกสีหนึ่งเลยนะครับ อีกสีหนึ่งจะเป็นสีบลูเนาะ อ่า รอสักครู่ รอสักครู่ น่าจะสวยทั้งสองสีนะพี่ใหญ่ว่า หลายๆคนถามหารีวิวตัวนี้กับพี่ใหญ่เยอะมากนะ พอดีก็เพิ่งสั่งเครื่องมานะครับ <laughs> อึ๊บ อ่ะ โอเคเพื่อนมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแกะเลย แตนแตนแตนว้าว เฮ้ยสีนี้สวยนะเพื่อนนะ มันแบบว่าจะไม่น้ำเงินจ๋า มันเหมือนกับว่าด้านล่างจะเป็นน้ำเงินเข้มๆเนาะ แล้วก็มีการไล่เฉดสีขึ้นไปด้านบน จนเป็นสีแบบเหมือนน้ำเงินอ่อนๆ อะไรประมาณนี้จนออกเป็นเทาๆอ่ะเพื่อนนะ นี่คือสองสีนะครับของเจ้าตัว realme หก นะ ถามว่าตัวไหนสวยคือมันสวยกันคนละแบบเพื่อนๆนะ ถ้าใครชอบแบบแนวเข้มๆดุๆอะไรประมาณนี้ก็เป็นสีบลูตัวนี้ได้นะ ฝั่งซ้ายมือของพี่ใหญ่ แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบหวานๆดูสะอาดตาอะไรประมาณนี้ก็สีขาวก็ได้เหมือนกันนะครับ ดูดิ คือมันสวยทั้งสองสีเลยเพื่อนๆนะ การดีไซน์ก็ถือว่าสวยมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว realme หก ตัวนี้นะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆกันนะครับ เริ่มจากด้านล่างตัวเครื่องก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ ตามมาด้วยไมค์เลยเพื่อนๆ ช่องเสียบสายชาร์จตัวนี้เป็น Type C เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือสุดเลยจะเป็นลำโพงนะฮะ ฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะจะเป็นปุ่ม power นะฮะ แน่นอนหรอกว่า realme เนี่ยเขาบอกว่าปุ่ม power ตัวนี้เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือภายในตัวด้วยนะ แล้วก็ต้องบอกว่าเร็วมากๆ ซึ่งทาง realme เนี่ยเขาเคลมมาว่าใช้เวลาปลดล็อกเนี่ยแค่ ศูนย์จุดสองเก้า วินาทีเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนจะเร็วขนาดไหนเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันในช่วงต่อไปนะครับ ส่วนด้านบนนะครับไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับเพื่อนๆนะ และหลายคนเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยอาจจะเป็นกังวลใจอยู่หน่อยๆนะฮะ เดี๋ยว test จริงเป็นยังไงก็เดี๋ยวพี่ใหญ่จะไปลองให้ด้านนอกแล้วกันนะครับส่วนฝั่งซ้ายตัวเครื่องนะครับ แน่นอนเราว่าเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ เจ้าตัว realme หก ตัวนี้ก็ยังสามารถใส่ได้แบบ สาม สล็อตอยู่นะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะเป็นปุ่ม volume บวก volume ลบประมาณนี้เพื่อนๆ และนี่ก็คือ realme หก นะครับ กับรูปร่างหน้าตาของมันนะ รูปร่างหน้าจอก็ประมาณนี้เพื่อนๆ ตัวเครื่องอย่างที่บอกไปแม่งสวยมากเลยนะครับ เฮ้ย นี่คือครั้งแรกที่ได้รู้สึกว่ามันลื่นปื๊ดเลยนะ แค่สไลด์แค่นี้นะฮะ โอเคเพื่อนๆเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันนะครับ พี่เอกขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกันนะ เจ้าตัว realme หก ตัวนี้นะครับ ขนาดของหน้าจอเนี่ย หกจุดห้า นิ้วเลยนะเพื่อนๆนะ ส่วนในเรื่องของความละเอียดเนี่ย ตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ นั่นก็คือความละเอียด สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นั่นเอง ส่วนอัตราการแสดงผลนะครับ ตัว realme หก ตัวนี้การแสดงผลอยู่ที่ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ยังมีการครอบทับด้วย Corning Gorilla Glass อีกต่างหากนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วช่วยเพิ่มความแข็งแรงทนรอยขีดข่วนได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนในเรื่องของจอเนี่ยที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คืออัตรา refresh ของจอนั่นเองนะครับ เจ้าตัว realme หก ตัวนี้มาพร้อมกับจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะเพื่อนๆนะ Ultra Smooth Display นะครับ ต้องบอกว่าในเรื่องของความ smooth เรื่องของจอเนี่ยคือเราสัมผัสได้เลยนะฮะ คือสัมผัสแรกของจอในการสไลด์ขึ้นสไลด์ลงเนี่ยคือรู้เลยแหละว่ามัน smooth ขึ้นกว่าเดิม มาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างนะเพื่อนๆนะ เจ้าตัว realme หก ตัวนี้นะครับ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบ ที นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Octa Core นะครับ การทำงานเนี่ยจะเป็นอยู่ แปด หัวนะเพื่อนๆนะ นั่นก็คือ Cortex เอ เจ็ดสิบหก นะครับ แล้วก็ Cortex เอ ห้าสิบห้า นะ ประมวลผลช่วยกันนะครับ ความเร็วสูงสุดเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ตัวนี้ชิปเซ็ตเนี่ยสถาปัตยกรรมจะอยู่ที่ สิบสอง นาโนเมตรนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็แรงด้วยเพื่อนๆ ในส่วนของ จี พี ยู หรือว่าการ์ดจอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ เอ อาร์ เอ็ม จี เจ็ดสิบหก นะเพื่อนๆนะ ในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยก็ต้องบอกว่าออกแบบมาเพื่อเน้นในเรื่องของเกมโดยเฉพาะเลยนะ ถ้าใครเน้นในเรื่องของเกมเนี่ย realme หก ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะฮะ เพราะว่า ซี พี ยู แรงนะครับ เรื่องของหน้าจอก็เป็นจอแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความ smooth ความลื่นไหลเนี่ยค่อนข้างตอบสนองได้อย่างค่อนข้างดีนะครับ ดูกันในส่วนของ แรม กันบ้างนะครับ realme หก ตัวนี้มาพร้อมกับ Ram แปด เลยเพื่อนๆ โอ้โห ต้องบอกว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของ แรม เนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะรองรับ แรม ได้สูงสุดเนี่ย สิบ กิกเลยนะสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับในส่วนของ ROM นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลย และที่สำคัญเนี่ย ROM เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง นะเพื่อนๆ การอ่านเขียนเนี่ยต้องบอกว่าเร็วกว่าพวก อี เอ็ม เอ็ม ซี ค่อนข้างเยอะเลยนะ มาดูในส่วนของเวอร์ชัน Android แล้วก็เวอร์ชันซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับ realme หก ตัวนี้เวอร์ชัน Android นี่คือจะเป็น Android สิบ แล้วนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีการครอบทับด้วย realme ยู ไอ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ แล้วนะเพื่อนๆ นี่นะครับ ต้องบอกว่าทุกอย่างนี่คือใหม่หมดเลย พื้นที่การจัดเก็บข้อมูลนะครับ ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกใช่ไหม ระบบมันแจ้งว่าเหลือพื้นที่การใช้งานจริงๆเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิกนะครับ ต้องบอกว่าเหลือเยอะมากๆเลย อ้าว โอเค เพื่อนๆมาดูกันที่กล้องหน้ากันบ้าง realme หก ตัวนี้กล้องหน้านี่คือชัดมากๆเพื่อนๆ อยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะฮะมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างเพื่อนๆ realme หก ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องทั้งหมด สี่ ตัว สี่ เลนนะครับตัวแรกเลยนะครับ ด้านบนสุดตัวนี้จะเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็มุมมองกว้างถึง หนึ่ง ร้อยสิบเก้า องศานะครับ ความละเอียดเดี๋ยวจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสองห้า นะครับ ตัวต่อมานี่คือเป็นกล้องหลักเพื่อนๆ ความละเอียดเยอะมากๆเลย ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เลยนะ ต้องบอกว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์ใช้เป็นของ Samsung จี ดับเบิลยู วัน นะครับ ขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ ต้องบอกว่าทุกอย่างนี่คือ perfect มากๆเลยเพื่อนๆ ความละเอียดสูงสุดของกล้องตัวนี้นะคะที่สามารถถ่ายได้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยแปดสิบ คูณ หกพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเน้นในเรื่องของกล้องนะครับ ต้องการไฟล์ภาพที่มีความละเอียดสูงๆเนี่ย เจ้าตัว realme หก ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะเพื่อนนะ ตัวต่อมาเพื่อนๆจะเป็นเลนส์ Portrait นะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับ ตัวสุดท้ายเลยจะเป็นเลนส์ macro นะเพื่อนนะ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลเหมือนกัน ค่ารูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ แน่นอนว่าโหมดกลางคืนเนี่ย realme หก ตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับ Nightscape Mode นี่คือมีมาให้อย่างแน่นอน แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายรูปกลางคืนเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกไป test ให้ละกันนะ แต่คาดว่าไม่น่าจะผิดหวังเพื่อนๆสำหรับ realme นะ เพราะไม่ว่ากี่รุ่นต่อกี่รุ่นก็คือทำได้ดีมากๆเลยในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ realme หก ตัวนี้ความจุอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะเพื่อนนะ รองรับชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ เป็นแบบ VOOC Flash Charge นะครับ สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาแค่ ห้าสิบ นาทีเท่านั้น โอ้โห ต้องบอกว่าจะเร็วไปไหนครับคุณพี่ ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ realme หก เนี่ยสามารถรองรับความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็ได้นะครับ แล้วก็ความถี่ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วใครชอบโหลดหนัง โหลดเพลง โหลดละครนะครับ รับรองได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆเชื่อมต่อที่ความถี่ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยใช้เวลาไม่นานเลยจริงๆโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่หมวดหมู่การถ่ายรูปกันบ้างนะครับ ดูซิว่า realme หก ตัวนี้มันมีหมวดหมู่ฟังก์ชันอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นการถ่ายแบบปกติเพื่อนๆ เห็นไหมจะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะฮะ เดี๋ยวพี่เอกขออนุญาต กดชัตเตอร์ก่อนนะนะฮะ หนึ่ง เอ็กซ์ นี่คือระยะปกติเพื่อนๆ แต่ถ้าเผื่อว่าเราต้องการที่จะได้ระยะใกล้กว่านั้นนะครับ แต่เราขี้เกียจซูมเพื่อนๆสามารถใช้เป็น สอง เอ็กซ์ ได้นะเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ นี่ระยะมันจะใกล้เข้ามาแล้ว เราก็แค่แตะนะครับ เพื่อหาโฟกัสความคมชัดให้มันเจอประมาณนี้เพื่อนๆ เสร็จแล้วเรากดถ่ายไปได้เลยนะครับ นี่คือระยะ สอง เอ็กซ์ นะฮะ แต่ถ้าเผื่อว่าเราอยากจะได้ระยะที่มันใกล้มากกว่านี้ เพื่อนๆมี ห้า เอ็กซ์ ให้ใช้งานนะ <laughs> นี่เลยนะครับ นี่คือ ห้า เอ็กซ์ เพื่อนๆ เราก็แตะโฟกัสไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดชัตเตอร์นะ แต่บอกว่า ห้า เอ็กซ์ นี่คือถ้ามือไม่นิ่งจริงๆมันจะสั่นนะ อย่างเช่นตอนนี้เห็นไหมภาพมันสั่นๆนะฮะ อ่ะ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ถ่ายที่ความละเอียด ห้าเอ็กซ์ ได้แล้ว แต่ว่ามือจะสั่นนะ คือมือของคุณจะต้องนิ่งจริงๆ แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะได้มุมกว้างๆ ฝั่งซ้ายนี่เลยเพื่อนๆนะ จะเปลี่ยนมาใช้เป็นเลนส์วายนะครับ ตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับเพื่อนๆนะ กว้างถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเลยทีเดียว นี่คือหมวดหมู่เมนูของการถ่ายภาพแบบปกตินะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมี Beauty มาให้เราใช้งานได้นะเพื่อนๆ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการปรับค่าความเนียนเท่านั้นนะ ไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะฮะ การถ่ายรูปแบบปกติเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถที่จะเปิดโหมด Chroma Boost ได้นะครับ ตัวนี้หรือว่าเปิดการเพิ่มสีนั่นเอง ถ้าเราเปิดการเพิ่มสีตัวนี้เพื่อนๆสังเกตเลยนะว่ารูปถ่ายนะครับ มันจะมีความเข้มของสีแล้วก็แสงค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟล์กัน เห็นไหมอ่า สีสันเนี่ยมันจะมีความสดใสมากกว่าเดิมเพื่อนๆ สังเกตได้เลยว่าการถ่ายรูปชนิดนี้นะ เหมาะกับการถ่ายแนว street art นะครับ พวกภาพ paint ภาพวาดข้างถนนอะไรแบบเนี้ย ใครอยากมีรูปภาพสวยๆ กิ๊บเก๋อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้โหมด Chroma Boost ได้นะครับนอกจากนี้แล้วนะฮะ เพื่อนๆยังสามารถตั้งค่า เอช ดี อาร์ ได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นแบบเปิดอัตโนมัติ หรือว่าจะเป็นแบบปิดก็สามารถช่วยได้นะ ถ้าเผื่อว่าเราไปถ่ายในที่ย้อนแสงอะไรแบบเนี้ย เอช ดี อาร์ ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้พอสมควรนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับพวกฟิลเตอร์ต่างๆ มาให้เราใช้งานเพื่อนๆเห็นไหม มีหลายโทนสีโทนแสงเลยนะครับ ใครชอบโทนไหนประมาณไหนก็ไปลองปรับแต่งการตั้งค่าลองใช้กันดูเพื่อนๆ ต้องบอกว่ามาให้ครอบคลุมมากๆเลย ทีนี้เรามาดูกันที่หมวดหมู่กลางคืนกันบ้างเพื่อนๆนะ Nightscape Mode นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับ realme หก หรือพูดอีกชื่อหนึ่งก็คือโหมดกลางคืนนั่นแหละเพื่อนๆนะ ภาษาอังกฤษส่วนมากเขาก็จะเรียกกันว่า Nightscape Mode นะครับ ตัวนี้จะเป็นระยะ หนึ่งเอ็กซ์ นะครับ เราสามารถที่จะถ่ายได้ด้วยนะ <laughs> นอกจากนี้แล้วนะฮะ ระยะ สองเอ็กซ์ เรายังสามารถถ่ายด้วยโหมดกลางคืนได้อีกเหมือนกันเพื่อนๆนะฮะ ห้าเอ็กซ์ ล่ะ ห้าเอ็กซ์ เป็นยังไง ห้าเอ็กซ์ ก็ยังสามารถที่จะถ่ายด้วยโหมดกลางคืนได้ นี่คือข้อดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ย การถ่ายรูปด้วยเลนส์วายนะครับ เจ้าตัว realme หก ตัวนี้ยังสามารถรองรับโหมดกลางคืนด้วยนะฮะ นี่บอกว่ามันครอบคลุมทุกระยะจริงๆเพื่อนๆสำหรับโหมดกลางคืนเนี่ย มาดูในส่วนของโหมดวิดีโอกันบ้างเพื่อนๆนะ นี่คือ หนึ่งเอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆ ความละเอียดที่อัดได้สูงสุดนะครับ มาดูกันว่าจะอัดได้ที่เท่าไหร่นะฮะ ความละเอียดของวิดีโอเนี่ย เจ้าตัว realme หก ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นแบบ สามสิบ frame rate หรือว่า หกสิบ frame rate ก็ได้นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะเอา สามสิบ frame rate หรือว่า หกสิบ frame rate นะครับ ส่วนความละเอียด โฟร์ เค เนี่ยจะได้แค่ สามสิบ frame rate เท่านั้นนะเพื่อนๆนะ และที่สำคัญนะครับ เจ้าตัว realme หก ตัวนี้นะครับ มีระบบกันสั่นแบบ ยู ไอ เอส ให้ด้วยนะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิดีโอแน่นอนเราว่าจะต้องมีความ smooth ความนิ่งขึ้นเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ในหมวดของวิดีโอเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกฟิลเตอร์ได้นะ ว่าจะเอาโทนสีวิดีโอประมาณไหนนี่นะครับ นอกจากว่าเลือกความละเอียดได้แล้ว เรายังสามารถใส่ฟิลเตอร์ต่างๆ เวลาที่เราอัดเพิ่มลูกเล่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอ้าวในส่วนของวิดีโอกล้องหน้านะฮะเพื่อนๆเรามาดูกันที่ความละเอียดกัน กล้องหน้าสามารถอัดที่ความละเอียดสูงสุดได้เท่าไหร่ จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะเพื่อนๆนะ ความละเอียด โฟร์ เค นี่คือยังไม่ได้นะอ่ะนะฮะมาแปลกๆนะตัวนี้นะ ปกติพี่ใหญ่ก็คิดว่าจะมี โฟร์ เค ซะอีกนะราคานี้ เพราะไอ้พวกรุ่นถูกกว่านี้ดันมี โฟร์ เค ได้ โอเคนะเพื่อนมันไม่เป็นไรนะฮะ ให้มา หนึ่งพันแปดสิบ พี เราก็ใช้ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไป แล้วก็ฟิลเตอร์ต่างๆ สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของวิดีโอกล้องหน้าเนาะ มีหลายโทนแสงโทนสีเลยให้เพื่อนๆเลือกใช้งานนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆ อ่ะโอเคเพื่อนๆเรามาดูกันที่หมวดหมู่ฟังก์ชันการถ่ายรูปด้วยกล้องหน้ากันนะครับ กล้องหน้าสามารถปรับอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยนะหมวด Beauty นะครับ นี่เลยสามารถปรับรูปใบหน้าได้นะครับ ปรับให้เรียบเนียนอะไรแบบนี้ได้นะครับ ใบหน้าเรียวตัวนี้ก็ปรับได้นะ นี่นะฮะ ปรับให้หน้าเรียบเนียนด้วยดีกว่า อ่ะดูซิริ้วรอยมันจะหายไปไหมผิวเรียบเนียนนะครับ หน้าของพี่ใหญ่เริ่มเนียนแล้วเพื่อนเห็นปะ <laughs> ริ้วรอยของสิวนี่คือเริ่มหายไปแล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วนะฮะ ปรับดวงตาตัวนี้ก็ได้นะเพื่อน ปรับให้ตาโตเนาะ ปรับตาโตมีปรับจมูกให้เล็กลงด้วยนะ แล้วก็มีปรับรูปคางนะครับ ให้คางเล็กเนาะ เฮ้ยแบบ <laughs> เฮ้ย คางเล็กแบบสังเกตได้เลยอ่ะเพื่อนๆ ใบหน้าเล็กลงก็ได้นะฮะ แบบว่ามันมันดูดีเกินตัวจริงไปนะ นี่เพื่อนๆดูสิ มีให้ปรับค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็เป็นแบบปรับสามมิติตัวนี้คืออะไรเนี่ย พี่ใหญ่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ปรับสามมิติคืออะไร ใครรู้ก็ช่วยบอกพี่ใหญ่ด้วยละกันนะครับ นี่คือเมนูฟังก์ชันของกล้องหน้า คือถ้าถ่ายรูปออกมาคือมันต้องแบบว่าเป๊ะปังเวอร์วังอลังการมากๆ อ่ะ เป็นยังไงเล่าเดี๋ยวมาดูไฟล์ซิ โอ้โห นี่มันหล่อเกินตัวจริงไปเยอะเลยเพื่อนนะ ใครเป็นสาย beauty นะ realme หก ตัวนี้สามารถตอบโจทย์คุณได้นะครับ นอกจากมีการถ่ายแบบปกติแล้ว การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอก็ได้นะครับ ดูซิ อ่า มาดูไฟล์กัน การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย พี่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่เนียนไม่ฟุ้งเท่ากับการถ่ายแบบปกตินะ นอกจากนี้แล้วเพื่อนๆก็ยังมีฟิลเตอร์ต่างๆมาให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการถ่ายรูปเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ฟิลเตอร์ต่างๆก็คือรองรับทุกฟังก์ชันเลยเพื่อนๆ ดูโหมดเพิ่มเติมกันบ้างเพื่อนๆมีอะไรกันเนี่ย ก็จะมีการถ่ายแบบ pano เนาะ แล้วก็จะมีโหมด timelapse นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของกล้องหน้านะครับ อ่ะมาดูฟังก์ชันต่อมานะครับ นั่นก็คือการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะเพื่อนๆนะ เจ้าตัวกล้องหลังตัวนี้มันก็จะมี เอ ไอ บอกนะฮะว่าให้เราเลื่อนไปให้ไกลอีกอะไรแบบนี้ หรือว่าใกล้อีกมันก็จะมีบอกให้เราทราบนะอ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะฮะพี่ใหญ่กดชัตเตอร์ไปปุ๊บนี่นะครับแล้วเรามาดูไฟล์กันดูซิ เนี่ยต้องบอกว่าฉากหลังก็ละลายได้ค่อนข้างดีนะเพื่อนๆนะตัดกันกับตัวแบบได้ค่อนข้างชัดเจนมากๆที่สำคัญเนี่ยคือความละเอียดความคมชัดมันคือมันชัดจริงๆเพื่อนๆต่อมานะฮะก็จะเป็นหมวด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับเพื่อนๆนี่เลยเพื่อนๆสามารถเลือกเข้ามาได้เลยนะครับต้องบอกว่าไฟล์มันจะใหญ่เลยนะตัวนี้นะ ปึ๊บไปนะครับเรามาดูกันที่รูปภาพกันนะฮะเข้ามาดูไฟล์ซิหกสิบสี่ ล้านพิกเซลเนี่ยขนาดไฟล์เท่าไหร่ เก้าจุดแปด นะเพื่อนๆนะส่วนในเรื่องของความคมชัดไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนๆนะซูมมาขนาดนี้ยังไม่มีแตกนะครับโอ้โหดูดิขนาดนี้ยังไม่แตกซูมแม้กระทั่งดวงตาอย่างเดียวยังเห็นได้ชัดเจนนะเพื่อนนี่คือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลของตัว realme หก นะครับมาดูหมวดเพิ่มเติมของเจ้าตัว realme หก ในส่วนกล้องหลังกันบ้างก็จะมีโหมด Time Lapse นะครับ macro พิเศษสามารถถ่าย slow motion ได้นะครับโหมดผู้เชี่ยวชาญตัวนี้ก็สามารถปรับแต่งการตั้งค่าได้ไม่ว่าจะเป็นพวก ไอ เอส โอ อะไรก็ตามแบบนี้เนาะ Speed Shutter นะครับ White Balance มีให้เลือกใช้ค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียวเพื่อนๆอ่ะเข้ามาดูซิมี pano อีกนะตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีการถ่าย slow motion ส่วนการถ่าย slow motion นะครับเพื่อนๆถ้าเป็น สองร้อยสี่สิบ frame rate เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าความละเอียดมันจะปรับได้เท่าไหร่มันจะ fix ไว้เลยนะว่าจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับสำหรับตัว สองร้อยสี่สิบ frame rate ตัวนี้เนาะถ้าปรับมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ล่ะอ่ะตัวนี้เรามาดูกันที่ความละเอียดนะครับความละเอียดก็จะเท่ากันเลยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะเลือก frame rate นะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าจะเป็น สองร้อยสี่สิบ frame rate ก็ตามความละเอียดสูงสุดที่อัดได้จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับโอเคเพื่อนๆและนี่ก็คือหมวดหมู่เมนูของกล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอต้องบอกว่าตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันเลยนะข้อเสียของเจ้าตัว realme หก นะครับน่าจะมีอยู่อย่างเดียวคือไม่สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าด้วยความละเอียด โฟร์ เค ได้เนาะนอกนั้นถูกใจพี่ใหญ่หมดทุกอย่างเลยจริงๆนะครับส่วนการดูหนังฟังเพลงผ่านแอป YouTube นะครับเจ้าตัว realme หก ตัวนี้สามารถดูที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะเพื่อนๆขยายดูจนเต็มหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ เฮ้ยต้องบอกว่าสีสันของมันนี่คือสดใสเลยนะเพื่อนนะ เห็นไหมสีสดมากเลย เวลาเอียงแบบนี้ก็อาจจะมี drop ๆบ้างมืดๆบ้างนิดหน่อยนะเพื่อนๆแต่ว่าโดยรวมนี่คือโอ้โหชัดมากเลยนะครับ ดูดิสีสันนี่คือเป๊ะปังมากเพื่อนๆโอเคเรามาลอง test ลำโพงของ realme หก กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะเพื่อนนะเบสนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย เสียงแทรกเสียงแหลมเนี่ยก็อาจจะยังธรรมดาไปนะเพื่อนๆนะ อันนี้ลดลงหนึ่งระดับนะเพื่อน จะเป็นออกแนวแหลมๆนะเสียงแทรกเสียงแหลมนะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคานะพี่ใหญ่ถือว่ามันมันอาจจะด้อยกว่าราคาไปหน่อยในเรื่องของลำโพงนะ ถ้าได้เป็นลำโพงคู่ Dolby S Mode เหมือนตัว Oppo เอ ห้า นี่คือจะ perfect มากๆ โอเค และนี่ก็คือรีวิวนะครับเจ้าตัว realme 6 นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สั่งซื้อกับพี่ใหญ่ก็ได้นะ รุ่นนี้พี่ใหญ่มีขายนะครับ รับรองได้เลยว่าราคาถูกกว่า แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแน่นอน ส่วนถ้าใครจะผ่านช่องทาง lazada ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพี่ใหญ่ทิ้งลิงก์สั่งสินค้าไว้ใต้คลิปให้นะครับลิงก์ที่พี่ใหญ่แปะเอาไว้เนี่ยเป็นลิงก์ของทาง realme โดยตรงนะครับ จะไม่ใช่ร้านค้าทั่วไปนะ สังเกตได้เลยว่าจะมีคำว่า LazMall นะครับ เพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าถ้าหากสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่พี่ใหญ่แปะไว้ให้แล้วจะได้รับสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับ โอเค ยังไงฝากกดติดตาม สอง ช่องของพี่ใหญ่ด้วยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือช่องขายมือถือมือสองนะครับ แล้วก็อีกช่องนึงเป็นช่องสำหรับเด็กๆนะครับ ช่องหวาหวาคิดอาร์ตนั่นเองสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ